ความคืบหน้าคดีอุ้มฆ่าพี่ชายผู้พิพากษานะคะที่พันตำรวจโทบรรยินเนี่ยตกเป็นจำเลยในคดีนี้ด้วยนะคะตกเป็นผู้ต้องหานั่นเองตำรวจกองปราบสรุปสำนวนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะก็ได้ส่งสำนวนให้กับทางอัยการพิจารณานะคะก็เชื่อมั่นค่ะว่าจะสามารถเอาผิดผู้ต้องหาทั้ง6คนได้สำหรับความคืบหน้าการดำเนินคดีกับพันตำรวจโทบรรยินตั้งภากรหนึ่งในผู้ต้องหาคดีอุ้มลักพาตัวนายวีรชัยสกุลตประเสริฐพี่ชายของผู้พิพากษาซึ่งเป็นผู้พิพากษาเจ้าของสำนวนคดีโอนหุ้นของเสี่ยชูวงเนี่ยนะคะแล้วก็พออุ้มไปก็มีการเหมือนกับขู่อะค่ะบอกว่าเนี่ยต้องยกฟ้องคดีนี้นะก็เลยนำไปสู่การฆาตกรรมพี่ชายผู้พิพากษาและนำร่างไปเผานั่งยางในจังหวัดนครสวรรค์นะคะซึ่งต่อมาถูกตำรวจกองปราบรวบตัวพร้อมกับผู้ก่อเหตุรวมทั้งหมด6คนล่าสุดเนี่ยพลตำรวจตรีจิรภพภูริเดชผู้บังคับการกองปราบปรามบอกว่าคดีนี้พนักงานสอบสวนสอบปากคำพยานไป111ปากรวมสำนวนคดีได้11แฟ้ม 4,259 หน้าพนักงานสอบสวนเนี่ยเห็นควรแจ้งข้อหาผู้ต้องหาทั้ง6คน9ข้อหานะคะแต่ของพันตำรวจโทบรรยินเนี่ยเพิ่มมาอีก1ข้อหาก็คือไปใส่เครื่องแบบเจ้าพนักงานไปใส่ชุดตำรวจโดยที่คุณไม่มีสิทธิ์จะใส่เนี่ยก็ถือว่าเป็นการกระทำความผิดด้วยนะคะ ทีนี้ระหว่างสอบสวนพันตำรวจโทบรรยินก็ยืนยันบอกว่าไม่ได้ทำปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาเลยผู้ต้องหาที่เหลืออีก5คนเนี่ยมีรับสารภาพคนหนึ่งอีก4คนเนี่ยปฏิเสธยืนยันบอกไม่ได้ทำแต่ก็มั่นใจว่าแม้ว่าจะให้การปฏิเสธก็สามารถเอาผิดทั้ง6คนได้นะคะ ส่วนผลการสอบปากคำภรรยาของพันตำรวจโทบรรยินและพี่ชายของพันตำรวจโทบรรยินก็พบว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีนี้พนักงานสอบสวนก็จะนำสำนวนส่งให้อัยการรับไปพิจารณามีความเห็นสั่งฟ้องคาดว่ายังเหลืออีก10กว่าวันก่อนจะมีความเห็นควรสั่งฟ้องต่อศาลหรือไม่ค่ะ
ที่เขาให้การนะครับสอดคล้องกับ พยานหลักฐานที่ตำรวจ ตรวจพบมาทั้งหมดนะครับรวมถึงจากคำรับของผู้ต้องหาที่รับสารภาพเนี่ยเรา ที่ได้ข้อมูลมาเนี่ยคือผู้ต้องหาที่เหลือนอกจากพันตำรวจโทบรรยินเนี่ย ให้การ สอดรับกันครับจากอันนี้ก็คือจากคำรับของผู้ต้องหานะครับ ก็ มีระหว่างทางก็มีการทำร้ายนะครับแต่การเสียชีวิตเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าเสียในรถหรือว่าจุดที่เผานะครับจากการสอบสวนนะครับจากการสืบสวนสอบสวนเนี่ยก็ยัง ในถึงขณะนี้ยังไม่มีความเกี่ยวข้องครับถามว่ามีความเกี่ยวข้องไหมแต่จะเกี่ยวเรื่องอื่นนะครับอย่างเช่นสถานที่ที่ใช้เผาอะไรเงี้ยแต่ว่า พฤติการในคดีหมายถึงว่าในข้อหาร่วมกันเนี่ยก็ยังไม่เพียงพอที่จะกล่าวหาภรรยาของพันตำรวจโทบรรยินครับตัวพี่ชายเหรอครับ ครับมีแต่ไปยืมรถมานะครับซึ่งเรา ยังไม่ปรากฏพยานหลักฐานที่แสดงเจตนาว่าเขารู้เห็นหรือร่วมกันกระทำความผิดครั้งนี้ครับ ครับอย่างที่เรียนนะครับก็คือผู้ต้องหามี6คนอยู่ตามที่เป็นข่าวไปนะครับ ถ้ามีคนอื่นก็จะต้องเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้ด้วยครับคือคดีนี้นะครับถึงแม้ว่าจะรับคนเดียวหรือว่าไม่รับเลยเนี่ย ผมก็มั่นใจมากนะครับเพราะว่า อย่างที่เรียนนะครับว่าเราสืบสวนสอบสวนอย่างเต็มรูปแบบนะครับแล้วก็เราประกอบเรื่องราวต่างๆนะครับตั้งแต่วางแผนนะครับการเคสซิ่งเป้าหมาย นะครับเราเห็นตั้งแต่ต้นกระบวนการจน เสร็จสิ้นกระบวนการเนี่ยเราพบพยานหลักฐานมากมายนะครับให้ปฏิเสธทั้งหมดผมก็ยังมั่นใจอยู่ครับว่าคดีนี้สามารถเอาผิดผู้ต้องหาได้ครับ
ต้องบอกว่านี่เป็นเพียง1ใน4คดีนะคะที่พันตำรวจโทบรรยินเกี่ยวข้องด้วย3คดีที่เหลือมีอะไรบ้างก็จะมีคดีปลอมเอกสารการโอนหุ้นของเสี่ยจืดค่ะ คดีนี้เนี่ยศาลอาญาพิพากษาศาลชั้นต้นให้จำคุกคุณบรรยิน8ปีส่วนคุณป้อนข้าวและน้ำตาลสาวคนสนิทของพันตำรวจโทบรรยินให้จำคุกคนละ4ปีส่วนแม่ของคุณป้อนข้าวเนี่ยศาลยกฟ้องนะคะส่วนอีกคดีหนึ่งเป็นคดีฆ่าอำพรางเสี่ยจืดซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกันของพันตำรวจโทบรรยินเนี่ยที่นั่งรถไปด้วยกันพันตำรวจโทบรรยินเป็นคนขับและไปชนต้นไม้
ครับ
คดีนี้สรุปสำนวนมีความเห็นสั่งฟ้องต่อศาลแล้วนะคะศาลอาญาพระโขนงนัดสืบพยาน2มิถุนายนนี้ส่วนคดีที่3คือคดีฟอกเงินคดีฟอกเงินเนี่ยนะคะมีการโอนเงินเข้าสู่บัญชีของคุณป้อนข้าวและคุณน้ำตาลพนักงานสอบสวนมีความเห็นควรสั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้ง5คนซึ่งอยู่ระหว่างนัดส่งฟ้องผู้ต้องหาคดีนี้และคดีที่4ก็คือคดีอุ้มฆ่าพี่ชายผู้พิพากษาค่ะ
ไปดูความคืบหน้าเหตุที่เมื่อวานนี้เกิดขึ้นที่อยุธยานะครับกรณีที่มีพี่ชายเนี่ยใช้ปืนยิงน้องชายเสียชีวิตแล้วก็น้องสาวแท้ๆนะครับบาดเจ็บสาหัสเหตุเพราะว่าหลานเนี่ยเปิดเพลงเสียงดังนะครับล่าสุดวันนี้เองครับเจ้าตัวก็เข้ามอบตัวกับตำรวจแล้วก็เปิดใจทั้งน้ำตานะครับบอกว่าที่ทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบครับ จากกรณีที่นายพิทยามทุสระอายุ 48 ปีครับก่อเหตุใช้อาวุธปืนยิงนายสัญชัยมทุสระอายุ 44 ปีน้องชายเสียชีวิตแล้วก็นางสาวมงคลพรมทุสระอายุ 33 ปีเป็นน้องสาวนะครับได้รับบาดเจ็บ เหตุเกิดที่อำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ที่ผ่านมา 7 พฤษภาคมล่าสุดครับทางตำรวจของสภ.มหาราชก็รับตัวนายพิทยาผู้ต้องหาที่ติดต่อขอมอบตัวนำมาที่สภ.นะครับทันทีที่ผู้ต้องหามาถึงครับตำรวจก็ทำการสอบสวนพร้อมกับแจ้ง กับเจ้าตัวนายพิทยานะครับบอกว่ามีหมายจับในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพยายามฆ่าผู้อื่นและมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและก็พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตและไม่มีเหตุอันควร ระหว่างที่ตำรวจควบคุมตัวผู้ต้องหาครับคุณแม่ครับนางกิมเฮียงอายุ 69 ปีซึ่งเป็นแม่ของผู้ต้องหาก็ได้ตะโกนด่าทอนะครับบอกว่าเป็นพี่ชายเนี่ยฆ่าน้องทำไมแล้วก็ร้องไห้ด้วยความเสียใจที่พี่น้องเนี่ยฆ่ากันเองเป็นภาพที่เห็นเนี่ยโอ้โหหลายคนก็พูดไม่ออกครับ
สลดหดหู่ค่ะ
ลองดูบรรยากาศกันหน่อยครับ
มึงทำได้ มึงทำได้ลูกกู มันตายจากลูกกู ไอ้ดู
นี่แหละครับความรู้สึกของคุณแม่นะหัวอกคนเป็นแม่คนก่อเหตุก็ลูก
ค่ะ
คนที่ตายและบาดเจ็บก็ลูกนะครับซึ่งนางกิมเฮียงเนี่ยได้บอกว่าเรื่องทั้งหมดจะไม่เกิดขึ้นถ้าตนเองอยู่บ้านตนเนี่ยเดินทางไปเที่ยวหาลูกที่ระยองนะครับหากตนอยู่ก็น่าจะห้ามปรามลูกได้ส่วนสาเหตุที่เกิดขึ้นก็มาจากหลานชายที่เปิดเพลงเสียงดัง
สาวไม่สบายไปหา
ซึ่งลูกสาวที่เป็นผู้ใหญ่นั้นนะครับก็คือป่วยแล้วก็มีการไปเหมือนไปต่อว่านะครับบอกว่าให้
หมอธรรมศาสตร์ทุกเดือน นะฟังหลานเขาเล่า ออกมาบอกว่ามึงเปิดเบาๆหน่อยไม่
เบาเพลงหน่อยทีนี้เนี่ยหลานก็ไม่ฟังครับก็มีการโต้เถียงกันแล้วก็คุณ
อา ค่ะ
ก็มันได้
พ่อก็เข้ามาแล้วก็ทะเลาะกัน
พูดอย่างเงี้ย ไอ้หลาน
อืม
นี่มีปัญหากับหลาน ลูกสาวไม่สบายเขาไปหาหมอธรรมศาสตร์ทุกเดือน
อื ม
นะฟังหลานเขาเล่า
ครับ ครับ
แล้วออกมาบอกว่ามึงเปิดเบาๆหน่อยไม่สบายมันบอกมีปัญหาอะไร
อืม
ก็มันได้มันพูดอย่างเงี้ย
อืม
ไอ้หลาน นี่ไอ้อาก็บอกอ้าวกูจะไปมีอะไรกับมึงแล้วกูบอกมึงเบาๆอย่างเดียว
อืมถ้าแม่อยู่แม่จะคิดว่าจะมี
แม่เขาจะคอยห้ามอยู่แต่นี่เขาไม่อยู่ไม่อยู่แม่ไม่อยู่แต่แม่อยู่ก็คงไม่ได้ยิงหรอก
อืม
ไม่ได้ยิงแล้วเขาก็ต้องห้าม ห้ามไม่ให้ยิงก็จะฝัง
ทำความเข้าใจตรงนี้นิดนึงนะครับคุณผู้ชมคือคนที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นพ่อของคนที่เปิดเพลงก็คือตัวหลานนะฮะก็คือเรื่องของเรื่องมันมาจากหลานเนี่ยที่เปิดเพลงเสียงดังแล้วก็คนที่เป็นอานะครับก็เป็นผู้หญิงที่เป็นลูกสาวเนี่ย
อา ที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยก็ไปห้ามหลานไปเหมือนกับมีปากเสียงกันคนเป็นพ่อก็มาทำหน้าที่พ่อมันก็เลยเตลิดแบบนี้นะคะ
เหมือนกับว่าต้องเข้าข้างลูกหรือเปล่าฮะสุดท้าย
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนาะ
มันเลยเถิดนะครับ
อืม
ทีนี้ทางด้านเจ้าตัวนะครับคนก่อเหตุนายพิทยาก็เปิดใจทั้งน้ำตาครับบอกว่ารู้สึกเสียใจที่ทำให้น้องเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บที่ทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบบันดาลโทสะแล้วก็กล่าวขอโทษที่ยิงน้องตนเองเสียชีวิตฟังเสียงหน่อยครับ
ฮะ
สะสมมานานแล้ว
มันก็จะปัญหาอะไรพี่ เสียใจไหมครับพี่เหตุการณ์ที่ทำไปเสียใจไหมครับ
เสียใจครับเสียใจน้องแท้ๆครับ
อืม ขออนุญาตครับพี่ พี่อยากจะขอโทษถึงแม่ยังไงบ้างครับพี่ เห็นแม่ร้องไห้แล้วพี่คิดไงพี่
เปิดเพลงเสียงดังไหมครับพี่แต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะก็เป็นอุทาหรณ์ว่าการทำอะไรด้วยอารมณ์ชั่ววูบเนี่ยบางทีเราขาดสติไปมันก็มาเสียใจทีหลังแบบนี้
ใช่ครับ